เอางานเก่ามาลองใส่ texture ดูกับเวอร์ชันใหม่นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายนะครับ อันนี้ก็ใช้หลักของ Triplanar กับ Layer เนาะแล้วก็ส่วน texture พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ตัวหน้าเองก็เหมือนกันนะครับ หน้าแล้วก็ตัวเขา พวกนี้ก็ใช้เหมือนกัน นี่ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้เรามาลองดูวิธีกันว่าทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นขอปิดตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ตัวพื้นเองนะครับ เดี๋ยวผมไล่ปิดไปให้หมด ก็เดี๋ยวลองให้ดูทีละชิ้นนะครับ จะได้เพื่อนๆ จะได้เอาไปลองปรับลองดูกันได้นะครับ อ่ะ เริ่มจากเท้านะครับ ถ้าดูจากคลิปที่ผมสอน save brush หรือ save Material ไว้ใช้แล้ว มันก็จะร่นระยะเวลาได้เยอะ รูปผมขอปิดไปก่อน โอเค คราวนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือสร้าง layer ถูกต้อง สร้าง layer ขึ้นมาก่อน จะกี่ layer ก็ได้แล้วแต่เราอันนี้ส่วน layer ของแต่ละชิ้นมันจะแยกกันนะครับ อันนี้เอาชิ้นขาก่อนละกัน พอได้เสร็จแล้วผมก็เปิดมาดูตัว preset ของผมว่าผมจะใช้ตัวไหนนะครับ material แล้วก็มาดู brush ก่อนก็ได้ brush น่าจะไม่ได้สร้างไว้ โอเค ไม่เป็นไร ก็แค่เปิดตัวนี้ค้างทิ้งไว้ก็ได้นะครับ นี่ เลือกเป็น Triplanar แล้วก็ตัว Material เองแล้วแต่เรานะครับ วิธีการใส่ก็คือหารูปมาใส่ซะ แล้วก็ถ้าอยากได้ก็เดี๋ยวลองดู ผมอาจจะเอา texture มาแปะไว้ให้เราดาวน์โหลดกันเนาะ มันก็สามารถเอามาใช้ทำงานได้ โอเค คราวนี้พอเราได้เสร็จแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปตัว texture มันจะใหญ่มากนะครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะทำอะไร แนะนำว่า preview ก่อน แล้วก็จากนั้นพอ preview เสร็จแล้วกดตรงนี้นะครับ ปรับ preview แล้วปรับไซส์ที่ตรงนี้นะครับ นี่อันนี้ reset ไปก่อน โอเค ปรับไซส์ว่าเราอยากได้ไซส์ประมาณไหน ถ้าประมาณนี้ก็เอาประมาณนี้ จากนั้นก็กด Paint All ได้เลยนะครับ นี่เราก็จะได้ตัวนี้มา คราวนี้พอเรากดสี texture มันมาด้วยเนาะ สี texture บางอย่างเราไม่ได้อยากได้มาที่ layer นะครับ เปิดเข้าไปดูที่ option ของเขาไม่เอาสีกดสีออกนะครับ เราจะได้ตัวนี้เพียวๆอย่างเดียว แล้วก็อะไรที่มันกินกันอย่างเงี้ย วิธีการแก้แก้ง่ายๆ ก็ถ้าไม่อยากยุ่งกับที่เราทำไปแล้วนะครับ ให้เราสร้าง layer มาใหม่แบบนี้ แล้วก็ใช้ตัว brush นะครับ แล้วก็ invert ผมเลือกเป็นตัวเครนปกตินะครับ ก่อน reset เขาก่อนก็ได้ ก่อน reset ขอโคลนก่อนนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องมาทำใหม่ โคลนไปไว้ที่ไหนนะครับ โคลนก่อน พอโคลนเสร็จเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ add ไปไว้อันใหม่ของเราใน My Library ก็จะอยู่ในนี้ โอเค จากนั้นกลับมาที่บัตรเดิมนะครับ อย่างที่บอก reset แตะไปทีหนึ่งแล้วก็ reset โอเค อันนี้ผมก็ กดเป็น sub แล้วก็ระบายลงไป เขาก็จะจมเข้าไป ก็จะไม่ทะลุออกมานะครับ วิธีการนี้ก็จะง่าย เอาไว้ทำงานได้ แล้วก็มันจะไม่ยุ่งกับ texture ที่เราทำไปแล้วเนี่ย พวกนี้เห็นไหม มันก็จะยังมาเหมือนเดิมครบนะครับ จากนั้นอันนี้ก็เอาไว้ปรับเนี่ย ปรับไปรู้สึกมันโอเค ข้างนี้ก็เหมือนกันอ่ะ โอเค เสร็จแล้วเราได้พื้นผิวของขามาแล้วเนาะ คราวนี้เดี๋ยวมาทำส่วนของหัว ของหัวก็เหมือนกัน ผมก็สร้างมาใหม่ แล้วก็ เอาดื้อๆเลยก็ได้ ก็ไปเลือกบัตรก่อนนะครับ บัตรอันนี้ ไม่เอา เอาเป็นบัตรเหมือนเดิมดีกว่า แล้วก็กด Paint All ไป นะครับ เนี่ยเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้มานะครับ แต่ว่าเราต้องมาปรับก่อน ปรับเอาประมาณหนึ่งของเรา แล้วก็ส่วนตรงไหนเราไม่อยากได้ เช่น ปากแล้วก็ตานะครับ กลับมาที่ตัวบัตรตรงนี้หาคำว่า delete layer นะครับ มันน่าจะอยู่ข้างล่างๆนี่ไอคอนนี้นะครับ จากนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือปรับหัวบัตรให้เล็ก แล้วก็ เขาจะลบออกให้นะครับ นี่ นะเขาจะลบตรงนี้ออกให้ มันก็จะไม่ยุ่งกับตัวพื้นผิวของเรานะครับ ก็ใช้งานสะดวกดีนี่ นะ โอเค ผมเอาประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเนี่ย เราก็มาลองเช็คดูว่ามันโอเคหรือยัง ขา texture นี้หน้าก็อีก texture หนึ่งนะครับ เนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วถ้าใครอยากเพิ่มอะไรเข้าไป มันสามารถเพิ่มได้เลย เช่น add ตรงนี้เพิ่มเข้ามา แล้วก็อยากได้ texture อื่นใช่ไหม ผมไปเลือกบัตรก่อน เลือกตัวเดิมก่อน ตัวเดิมคือตัวนี้ แล้วก็ของผมมีตั้งพวกนี้เพิ่มไว้อยู่นะครับ ผมก็แค่มาลองเลือกว่า ผมอยากได้แบบไหนอีก อ่ะ เอาลายตรงนี้เพิ่มเข้าไปก็ได้ ถ้าอยากระบายเองทำยังไง ก็ระบายได้เลยนะครับ มันถูกเลือกไว้อยู่แล้ว นี่ เห็นไหมทำงานเป็นอันนี้อยู่แล้ว ถ้าระบายลงไปมันก็จะนูนขึ้นมาตามที่เราระบายนั่นแหละ เดี๋ยวผมขอปิดอันล่างจะได้ดูจะชัดนี่ไงเห็นไหม เนี่ย มันก็จะนูนตามที่เราระบายลงไป พวกค่าพวกนี้ แต่แล้วเราอยากได้ invert ก็กลับเข้ามาที่ตรงนี้ แล้วก็ ดูที่พื้นผิวมัน ถ้า invert มันก็จะกลับค่าปูดออกมาอย่างนี้ ก็จะสะดวกขึ้นเนาะ โอเค อ่ะ มาลองดูกัน ว่า area ตรงไหนเราอยากได้บ้างนะครับ ถ้าทำพวก texture พวกสัตว์ประหลาดหรืออะไรพวกนี้ง่ายเลยนะครับ ใช้ลักษณะอย่างนี้ได้เลย เนี่ย แล้วก็ถ้าตรงไหนอยากได้ใหญ่ๆ ก็ค่อยมาปรับสเกลของตรงโหมดของ Alpha เอานะครับ ผมเอาประมาณนี้แล้วกัน จะได้รีวิวคร่าวๆให้ดูว่ามันสามารถเอางานที่เราเคยทำแล้วเอามาพัฒนาต่อได้ อันนี้ชิ้นนี้ผมได้ประมาณนี้ ผมจะไปเปิด layer ก่อนหน้านี้ขึ้นมาด้วยนะครับ นี่เห็นไหม เราก็สามารถปรับแต่งได้ว่าเราจะเอาประมาณไหน ประมาณนี้ โอเค จากนั้นเดี๋ยวผมจะเพิ่ม <coughs> ไปเปิดโหมดของน้ำนะครับ ผมทำไว้ อันนี้ในตัว Material น้ำเดี๋ยวเรามาว่ากันว่าทำยังไง โดยเบื้องต้นเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนนะครับ จากปกติมันคือนี้ เปลี่ยนเป็น reflection แล้วก็ปรับค่าพวกนี้เนี่ยค่าพวกลักษณะข้างในลึกๆของมัน มันสามารถปรับได้ว่าจะเอาลึกมากน้อยขนาดไหน แล้วก็ อันนี้ ความหนาของมันจะเอาประมาณไหน เนื่องจากมันเป็นน้ำก็เอาประมาณนี้แหละ คราวนี้ผมจะมา paint เพิ่ม paint เพิ่มอะไร ไปดูส่วนของขานะครับ แล้วก็ ผมจะเปลี่ยน material เอาเป็นพวกมันๆวาวๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำให้ลักษณะขามันเปียกน้ำหน่อย ผมจะเพิ่มไปอีกอันหนึ่งนะครับ เพิ่ม layer ไปอีกอันหนึ่ง แล้วก็ส่วน layer ตรงนี้เองไม่เอา texture นะครับ แล้วก็เวลาเราระบายลงไปที่ตัวนี้ เดี๋ยวมาลองดูกัน เอา texture นี้ออกก่อนนะครับ ตั้งเป็น default ก่อน เอางี้ก็ได้ ตั้งง่ายๆก็คือกลับมาที่นี้แล้วก็คลิกนะครับ คลิกเป็นปกติ ต้องไปเลือกที่บัตร ตัวเพจนะครับ เป็นปกติแหละ แล้วก็อันนี้ก็เลือกแล้ว เอาความมันวาวแบบสุดๆ โอเค อันนี้ไม่มีอะไร เนี่ยเราก็ระบายลงไปได้เลยนะครับ พอเราระบายลงไปปุ๊บ พื้นผิวตรงนี้มันก็จะถูกเปลี่ยน เห็นไหม เนี่ย มันก็จะมีลักษณะเหมือน เปียกๆน้ำอะ แล้วแต่เราเลย แล้วก็ถ้าเราอยากให้เขาเปียกแค่ข้างในร่องนะครับ อย่าลืมว่าตัวนี้เคยสอนไปแล้วเรื่องของตัว filter เรากด Deep Mask ขึ้นมา แล้วก็ตั้งให้มันลักษณะให้มันต่ำลงไป แล้วเราก็ระบายได้เลย อ่ะ กดโซโล่ดีกว่าจะได้ทำงานง่ายๆ เนี่ย มันก็จะติดเฉพาะพื้นผิวส่วนของข้างในนะครับ เห็นไหม ข้างในร่องอะไรเงี้ย นี่มันอาจจะหนักไปเพราะว่าผมน่าจะกดไปเยอะ ขอปรับความละเอียดลงนะครับ ค้างเลย โอเค ลงมาแล้ว เนี่ย ให้มันเข้าไปอยู่แค่ในร่องก็พอนะครับ แล้วก็ปรับพวกนี้ได้เลย มันก็จะทำงานง่ายขึ้นเนี่ย โอเค ประมาณนึง แล้วก็ถ้ามันคมไปเราก็ใช้ตัวนี้ นะครับ ถู เนี่ย ถูมันซะ มันน้อยๆหน่อยก็ถูไป เนี่ยลักษณะนี้ เกลี่ยๆเขาแหละ เกลี่ยมันลงไปหน่อย มันจะได้ดูแบบซอฟต์ๆหน่อยนะครับ โอเค เราก็จะได้มาประมาณนี้ โอเค ผมก็เปิดอันนี้ออก เนี่ยมันก็จะสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็งานก็จะดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ พอใส่พื้นผิว texture พื้นผิวพวกนี้ render ไปนะครับ แล้วก็ถ้าเอาไปพิมพ์ที่ดีก็ไปด้วยเช่นกัน เพราะมันเป็นพื้นผิวจริงเนี่ย เห็นไหม ถ้าเราเปิดเข้ามาเนี่ย มันโค้งตามพื้นผิวจริงนะครับ โอเค เทคนิคก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมอาจจะทำคลิปสอนจัดแสงให้นะครับ